สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำพามาชมนะคะ รถกระบะสี่ประตูนะคะ สายลุยสายทำงานกันนะคะ กับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Double Cab นะคะ ใครที่อยากได้ Double Cab เกียร์ธรรมดา PRERUNNER นะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ สองจุดสี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็แต่งมาให้แบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นหน้าตัว E นั่นเองนะคะ สองจุดสี่ อี นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วมีกันชนหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ มีให้ครบนะคะ แต่งครอบไฟหน้าให้ครอบไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะเขาก็จะมีกระจกมองมุมให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เรียกว่าชุดแต่งได้ครบจริงๆนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ แล้วก็แต่งนะคะตัวครอบให้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ครอบโครเมียมให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ ด้านข้างนะคะ นอกจากบันไดทางขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังมีกันรอยให้นะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ทั้งสี่บานอีกด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ชุดแต่งเยอะจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ คิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ฟิล์มเฟิร์มก็สีดำเรียบร้อยนะคะ มือจับเบ้ามือจับนะคะ เรียกว่าตกแต่งนะคะ เป็นของ Toyota อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ มีให้ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ล้อหลังนะคะ ก็มีซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะคะ กันโคลนให้นะคะ ในส่วนของยางนะคะ เรียกว่าดอกยางจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับกระบะแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะเหมือนที่บอกนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัว PRERUNNER นั่นเองตัวสูงนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ด้านท้ายก็มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ รุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ เรียกว่ามีมาให้ครบครันครบเซตเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ ร่องรอยนะคะ ก็มีบ้างตามการใช้งานนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ น้ำพาไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ไปชมภายในตัวรถกันดีกว่าสำหรับรุ่นนี้ ภายในตัวรถก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้าสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเลยทีเดียวนะคะ เกียร์ถอยหลังนะคะ เกียร์ถอยหลังเราจะต้องผลักไปด้านหน้านะคะ ตัว อาร์ นะคะ แล้วก็มีถึง หก เกียร์กันเลยทีเดียวรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะคะ หรือว่า แอร์นะคะ ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะคะ และมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ ถึง สอง ดอกเลยทีเดียวนะคะ ระบบประตูนะคะ แผงประตูก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าให้นะคะ ไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันต่อเลยจ้า ไปต่อกันด้านหลังห้องโดยสารสำหรับด้านหลังห้องโดยสารก็กว้างขวางสะดวกสบาย ก็มาพร้อมกับเบาะผ้าสีน้ำตาลเข้มนั่นเอง สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ ท่าน ตรงกลางก็มีพนักพิง สามารถดึงออกมาวางแก้ว วางเครื่องดื่ม วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำขึ้นไปทำให้ดูแล้วกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สะดวกสบายมากๆ อ่านี่ สามารถแขวน สิ่งของได้ด้วย แล้วก็สามารถวางของได้ในส่วนของด้านหลัง พนักพิง สามารถวางเครื่องดื่ม วางแก้วน้ำได้นะคะ พิงได้เวลาเรานั่งสองคน แต่ถ้านั่งสามหรือสี่คนนะคะ ก็พับเก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ มีมือจับให้ด้วย เบลต์ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ มีให้ครบนะคะ สามท่านมีพนักพิงศีรษะให้ด้วย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีส่วนของไฟส่องสว่าง มีเอ่อสามารถใช้แขวนสิ่งของต่างๆได้นะคะ นั่งได้กว้างขวางสะดวกสบายไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ อุ้ย ฝากระโปรงเดิมๆแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงค่อนข้างจะหนักเดิมๆเลยทีเดียวนะคะ ฝากระโปรงสังเกตได้ง่ายๆเลย ก็จะมาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะต่างๆนะคะ เม็ดกลมเม็ดอาร์คน็อตทุกจุดนะคะ ยังไม่มีร่องรอยการขยับนะคะ แล้วก็ยังมีโลโก้ของ Toyota อยู่นะคะ เดิมๆแน่นอน มีแผงกันความร้อน ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เราก็ดูแลทำความสะอาดมาให้คุณลูกค้าอย่างดี คันหน้าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน ตัวอักษรรหัสต่างๆนะคะ แม้กระทั่งสติกเกอร์หรือว่า คิว อาร์ Code นะคะ ก็ยังมีให้อยู่ครบ แผ่นเพจด้านข้างมาตรฐานมอกนะคะ ตัวหนังสือตัวอักษรของเขาก็มีมาให้ครบ และรุ่นนี้นะคะ เหมือนที่น้องน้ำบอกนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นั่นเองนะคะ สามารถขับได้แบบเต็มที่เลย ไม่ว่าจะไปกันทั้งครอบครัวนะคะ หรือว่าจะบรรทุกนะคะ ในส่วนของกระบะด้านหลังนะคะ ก็ได้แบบครบครันอเนกประสงค์กับเจ้าคันนี้ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เรียกว่าเป็นรถกระบะสี่ประตูอเนกประสงค์หรือว่าสี่ประตูรถครอบครัวก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ E PRERUNNER นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีด ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ น้องน้ำขายเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ที่สำคัญโปรโมชั่นเด็ดสำหรับเดือนนี้จะจองเข้ามานะคะ ลุ้นรับทันทีเลย iPhone สิบสี่ Pro Max รีบโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า ค่ะ